สวัสดีครับผมเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนผมก็ได้ซื้อปั๊มมาตัวหนึ่งนะครับซื้อเครื่องสูบน้ำตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่เครื่องยนต์4จังหวะใช้น้ำมันนะครับก็ได้ทดสอบทั้งระยะการส่งไกลทั้งระยะส่งสูงอะไรประมาณนี้แหละซึ่งก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะน้ำมัน1ลิตรเนี่ยมันสูบน้ำได้กี่ชั่วโมงสูบน้ำใส่ต้นไม้ได้กี่ต้นสมมติว่า2ไร่เนี่ยน้ำมัน1ลิตรใช้ได้นานไหมมันสูบน้ำได้นานไหมคลิปนี้ผมก็เลยจัดทำขึ้นเป็นพิเศษนะครับเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันของเครื่องสูบน้ำตัวนี้ด้วยแล้วก็จะมาไขข้อสงสัยให้ด้วยว่าน้ำมัน1ลิตรเนี่ยมันอยู่ได้กี่ชั่วโมงและมันจะเกิดความชุ่มชื้นนานแค่ไหนนะครับพื้นที่ที่ผมจะทดสอบเนี่ยเป็นสวนผมเองนะครับอันนี้โซนนี้อยู่ทางทิศเหนือโซนนี้มีต้นไม้อยู่100ต้นก็คือติดมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อไว้100จุดนะครับอีกโซนหนึ่งที่ผมจะทดสอบมันจะเป็นโซนทางด้านทิศใต้นะครับจุดนี้เลยจุดนี้ก็มีการวางระบบน้ำไว้100จุดเป็นมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อเหมือนกันเลยครับ ปั๊มตัวนี้ผมจะเติมน้ำมันแค่ลิตรเดียวนะครับในปั๊มนี้ไม่มีน้ำมันสำรองนะครับเพราะว่าผมสูบน้ำแต่ละรอบเนี่ยผมจะปล่อยให้หมดน้ำมันแล้วก็ดับไปเองนะครับน้ำมันในขวดนี้ มีปริมาณ1ลิตรนะครับเติมลงไปหมดเลย เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ติดปั๊มตามปกติครับพื้นที่ทดสอบเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ราบ 100% นะครับเป็นเนินนิดนึงประมาณ10องศานี่แหละซึ่งในการทดสอบเนี่ยผมจะไม่เร่งเครื่องนะครับก็คือ ช่วงติดเครื่องใหม่ก็จะดันคันเร่งขึ้นมาอยู่แต่พอเครื่องติดก็จะลดคันเร่งลงสุดเลยนะครับเอาแบบค่า default ที่โรงงานเซตมาเลยพอเครื่องยนต์ติดก็เริ่มจับเวลานะครับจับเวลาด้วยสมาร์ทโฟนเวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับหัวสปริงเกอร์ทุกจุดเนี่ยน้ำกระจายดีมากครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ทดสอบให้ดูนี่200จุดนะครับว่าน้ำมัน1ลิตรเนี่ยมันอยู่ได้กี่ชั่วโมงผ่านไปประมาณ30นาทีครับน้ำเริ่มขังทุกต้นเลยแบบนี้เลยนะครับ คืออันที่จริงเนี่ยผมจะปิดปั๊มแล้วนะผมใช้เวลา สูบน้ำ รดน้ำต้นไม้จุดนี้แค่30นาทีเองนะครับแต่ในคลิปนี้ที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยเพื่อจะให้เครื่องดับไปเองนะครับเครื่องยนต์ดับไปเอง พร้อมกับจับเวลาให้ดูเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เครื่องยนต์กำลังจะดับกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เครื่องยนต์ก็ดับลงเพราะว่าน้ำมันหมดนั่นเองครับเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปก็คือ3ชั่วโมง6นาที48วินาทีครับ อันนี้คือการจับเวลาจริงตั้งแต่เริ่มสตาร์ทปั๊มเลยนะครับน้ำมัน1ลิตรกับเครื่องยนต์ 8.5 แรงม้านะครับปั๊มตัวนี้ใช้เวลาไป3ชั่วโมง6นาที48วินาทีแต่ที่จริงเนี่ยน้ำมัน1ลิตรเนี่ยผมใช้ได้6วันนะครับ รดน้ำต้นไม้ทุกวันแปลงนี้ใช้ได้ 6 วัน เพราะว่าที่ผมสูบน้ำเนี่ยที่ผมรดต้นไม้เนี่ยผมใช้เวลาแค่ 30 นาทีครับที่ทดสอบให้ดูเนี่ยน้ำมัน 1 ลิตร ติดปั๊มให้ดูแบบเดินเครื่องเบาๆเดินรอบเบาๆเนี่ยแต่ความแรงของน้ำเนี่ยดูครับ นี่คือระยะทางจากปั๊มมาหาท่อตรงนี้ที่ผมต่อไว้ นี่คือเดินเครื่องเบาๆนะครับ อัตราการพุ่งการไหลของน้ำมีแรงมาก ขนาดตั้งท่อตรงเนี่ยระยะการตกของน้ำเนี่ยอยู่ที่ 2 เมตรกว่านะครับ ถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับน้ำมัน 1 ลิตรที่ผมใช้ในสวน ถ้าผมสูบน้ำทุกวันเนี่ยวันละ 30 นาทีก็เปียกพอแล้วนะครับ ก็คือน้ำขังนี่แหละ 30 นาที 200 จุดนะครับ แต่ถ้าผม 2 วันสูบน้ำครั้งหนึ่งน้ำมัน 1 ลิตรจะอยู่ได้เกือบเกือบครึ่งเดือนครับ ถูกไหม อันนี้เป็นการจับเวลาจริงนะครับ น้ำมัน 1 ลิตร ใช้เวลากว่าจะหมดเนี่ย3ชั่วโมง 6 นาที 48 วินาทีครับ หากถามว่าปั๊มรุ่นนี้ที่ผมเคยทำคลิปออกไปหลายคลิปเนี่ย มันประหยัดน้ำมันจริงไหม ก็มีข้อสรุปอย่างชัดเจนในคลิปนี้แล้วครับ ถ้าใครสนใจอยากทดสอบ อยากซื้อมาทดลองใช้เอง ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ